แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็ว แบงค์แนะนำเลยครับ กับ Pay to Win Top Up เพียงแค่เข้า Facebook แล้วก็ search Pay to Win Top Up นะครับ message หาแอดมิน แอดมินก็จะเติมเงินแล้วก็ดูแลคุณทุกระดับประทับใจ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วแน่นอน แบงค์ก็เติม Pay to Win Top Up กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin อีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่ม เก้าสิบ กันแล้วมั้งใช่ปะใครยังไม่ เก้าสิบ ก็ <laughs> วันนี้ที่ผมลงคลิปก็ควรจะ เก้าสิบ กันได้แล้วนะครับ พอ เก้าสิบ มาเนี่ยมันก็จะมีดันที่ชื่อว่า ที โอ ซี นะครับ ซึ่งลงได้อาทิตย์ละ สิบห้า ครั้งนะครับ ลงได้วันละ ห้า ครั้งนะครับ ลงไปถึงการทำช่วยเหลือนะครับ ซึ่งของรางวัลในดันเนี่ยมันก็น่าสนใจมากนะครับ เวลาเรา drop มานะ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีตั้งแต่สีฟ้านะครับ สี ม่วง สีส้ม สีแดงนะครับ ซึ่งแต่ละสีก็นึกออกนะ ไม่ต้องพูดนะว่ามันต่างกันตรงไหนอ่ะ มันก็ต่างกันตรง status นั่นแหละนะครับ แต่ว่าของ เก้าสิบ เนี่ยที่มันดีเนี่ย เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกเซตได้เลยนะครับ เวลาเราอยากเส้นเซตอะไรอย่างเงี้ย กดที่บิวนะครับ การหลอมก็คือแบบสมมติคุณมีคัมภีร์มีชุดที่ status ตรงนี้มันสวยคุณก็เอามาส่งมอบเปลี่ยนไปว่ากันไปนะครับ เอ่อ แล้วก็ตรงบิวนะครับ ตรงบิวเราจะสามารถเลือกทุกบิวตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทีนี้ใครแบบอยากจะเล่นเซตไหนอยากจะลองว่า พี่ครับบิ๊กแคปนี่กับเซนก้าอะไรดีกว่ากันครับอ่ะมาถึงตรงนี้ละ test ได้เลยนะครับนี่ครับเอ่อสนับเอ่อปาบอลแล้วอาชู damage ลดเยอะไหมครับอ่ะลองลองเลยใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีสนับใหม่ๆมาสองอันนะครับ ก็คือคริสตัลกับเอ่อปักเป้านะครับ ซึ่งตอนนี้หลักๆที่ใช้กันก็คือปักเป้านะครับ เพราะว่าปักเป้าเนี่ยจะทำให้เราไม่ติดเรื่องของ Fix Casting Time อีกต่อไปนะครับ หมายความว่าเราจะสามารถทำปาบอลไร้หลอดได้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็คือการที่เรามาใช้สนับปาบอลใช่ไหม damage มันก็จะตกไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหลักๆเราอัพสอง status เนาะก็คือ Strength กับ Dex นะครับ Strength ก็ใส่คู่กับแหวน Strength Dex ก็เอ่อเอามาบวกตรงค่า status ของอาวุธนะครับ แต่ว่าพอ มันเป็นสนับปักเป้าเนี่ย มันก็ไม่ได้เอา Dex มาเป็นตัวแปรนะครับ อืม แต่ว่า มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรในการอัปเดต มันก็ช่วยเรื่องของการลดไล่อย่างเดียว นั่นนั่นหมายความว่า damage คุณจะตก แต่ว่าคุณจะแลกมากับการที่คุณสามารถทำไล่หลอดได้นะ อย่างเช่นว่า คุณปาบอลอยู่ที่ เอ่อหนึ่งล้าน per ศูนย์จุดหกวิ นึกออกปะแต่ว่าถ้าคุณมาใช้ปักเป้าเนี่ย คุณก็ไม่ต้องมีหลอดก็คือปาโป้ง ไม่ติดเซนก็คือปาโป้งปาโป้งปาโป้งอยู่งั้นน่ะนึกออกปะดังนั้นคุณก็ไป weight เอาเองว่าอะไรคุ้มค่ากัน แต่ส่วนตัวผมผมก็คงจะต้องบอกว่าปักเป้าคุ้มค่ากว่าโดยตรงนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณสามารถจบบอลมันทิตได้ หรือว่าคุณสามารถเรียก damage กับบอสได้มากขึ้น แล้วมีเพอร์โซเลเวลเจ็ดเลเวลหกอะไรเงี้ย ใน war เงี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ผมชอบแบบอัดแบบหนักๆให้เขาหัวแตกไปเลยครับ ก็ใส่ปาบอลได้ไม่ติดนะ แต่ว่าถ้าเอาความถี่ก็ต้องเป็น ตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าคริสตัลเนี่ยนะมันบอกว่า DEX บวกแปดนะครับ ขณะที่ไล่ Triple Attack นะครับ Legging Quadruple Blow นะครับ Combo Finish นะครับ Tickle เอ่อ Tiger Knuckle First Fist นะครับ Chain Crush Combo Ashura Strike จะเพิ่ม Effect Aura ให้ตัวเอง skill damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับซ้อนได้สุด สาม ชั้นนี่ผลต่อเนื่อง สาม วินะครับ ก็คือทุกครั้งที่จ่ายทิปปง triple อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะได้เอ่อ skill สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ชั้นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินะครับ ก็คือติด triple ก็ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ขณะที่ Effect Aura ครบ สาม ชั้นนะครับ จะเข้าสู่ Dazzle นะครับ มีผลต่อเนื่อง ห้า วินาที ขณะที่ไล่ skill Triple Attack จะติด Effect Shuttle นะครับทำ Focal Natural P Damage เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ต่อศัตรูมากสุด สิบ ตัวที่อยู่รอบๆในระยะ สาม เมตรนะครับ ขณะบวก หก นะครับ damage เพิ่มขึ้นของ Chapter เนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบ นะครับ ขีดจำกัดออร่าจะเพิ่มอีก สิบ เออเพิ่มอีก หนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่าก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบห้า นะครับ ขณะเอ่อ Chapter มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้โดน stun ซึ่งอันนี้ก็ แล้วแต่คุณจะประยุกต์นะ คุณจะเอาไปเล่นที่ปง triple อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเอ่อตัวเลือกที่ค่อนข้างแบบ แจ่มที่สุดในการเล่น Rally Damage ก็คือตัวคริสตัลนี้นะครับ อืม ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสนับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ใครอยากจะลองอะไรตอน เก้าสิบ ก็น่าจะลองได้แล้วนะครับ น่าจะลองได้แล้ว ต่อมานะครับก็เป็นเซตเสื้อนะครับ ซึ่งเราสามารถแบบเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ มีคำถามใน war มาเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วใน war เราควรเล่นสายอะไรนะครับ มันมันต้องบอกแบบนี้นะว่า ใน war เนี่ย position ของคุณที่กิลเขาวางไว้ให้คุณเนี่ยคืออะไร ถ้าสมมติว่า กิลคุณเป็นกิลแบบระดับกลางๆ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเจอกับต่าน ซึ่ง ถ้าสมมติว่าให้shura ต่อยมันก็น่าจะดีกว่า ผมก็อาจจะเชียร์ว่า position ของคุณมันก็ต้องเป็นต่อย <laughs> บอกว่า คุณก็อาจจะใส่เซตเอ่อ Master of Magic นะครับซึ่งเซตนี้ก็จะบวก เอส พี ให้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ไปได้ข้อมูลมาจากพี่แท็บนะครับ ก็ขนาด Refine บวกสิบห้า นะครับ Effect Effect Magic Type นะครับ แต่ละครั้งจะได้รับ Max เอส พี เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย นะครับ ขีดจำกัดคือ ห้า ครั้ง ก็คือว่าง่ายๆว่ากด skill ไป ห้า ครั้งนะคุณจะได้ เอส พี เพิ่มมา ห้าร้อย นะครับ แล้วก็เอ่อเมื่อใส่ครบ สาม เซตนะครับ skill ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อเมื่อปล่อย skill จะเพิ่ม skill damage ของ Max เอส พี เพิ่มขึ้นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่อยแรงเหี้ยๆแต่ว่าต้องต่อยตอน mana เต็มนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร ส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่า ฉันต่อยแล้วฉันไม่ได้ปั๊มยาใหญ่ไม่ได้ใช้ดอกเหลืองก็ใช้ทายต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็ได้ damage นะครับ ส่วนชิ้นอื่นก็คง ไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่า ยังไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรหวือหวานะครับ ถ้ามันจะมีอะไรที่อยากลองก็คงเป็น White Wing Set ใส่คู่กับปาบอลนะครับ เพราะว่ามันมีแรงพี damage สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยคุ้มกับ damage ที่เสียไปเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้ก็ Sprint นะครับ Casting Time Main Damage ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับ Rider เอ จี ก็อ่ะใครอยากเล่นเอ่อ triple ก็ไปลองซะ <laughs> Goblin ก็เป็นเซตเลือดนะครับ อ่านี่ก็โดยรวมของเซตเก้าสิบนะครับ สุดท้ายถามว่าเอ่อณตอนนี้แบงค์เล่นอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้แบงค์ก็ ให้คะแนนแต่ละสายประมาณนี้แล้วกันนะฮะสาย triple เนี่ยก็คง บอกได้ว่าเก่งที่สุดกับการล่าบอสนะครับแต่ว่าเอ่อผมให้แค่ถึง แดคิวล่าแล้วกันผมให้แค่ถึงแดคิวล่าแล้วกันตั้งแต่บาโฟลงไปผมจะไม่ถือว่าสาย triple damage เยอะที่สุดเพราะว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับกับคนที่ไม่ได้เติมเยอะ ที่จะไปตี triple แล้วยืนเอ่อบาโฟได้ยืนดาร์กลอดได้ยืนบัดดี้ได้ยืนเอ่อโอบารอนยืนกิเวล่าได้ดังนั้นเอ่อถ้าก่อนถึงแดคิวล่าผมคงให้ภาษีของการตี triple ดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าลงจากนั้นไปอีกผมคงให้ภาษีของปาบอลนะครับภาษีปาบอลน่าจะดีกว่าสำหรับผมนะครับแล้วก็ทีนี้จะเกิดคำถามว่าอะแล้วปาบอลสนับปักเป้ากับสนับปาบอลก่อนหน้านี้ที่เราใช้กันอันไหนดีกว่า เอ่อถ้าเจาะเกราะคุณไม่เยอะนะครับถ้าเจาะเกราะคุณไม่เยอะผมก็คงให้ภาษีของเรื่อง ปาบอลสนับเดิมดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลย strength ใช้ได้สองคือเด็กมีบทบาทสามคือเอ่อมีเจาะเกราะที่เยอะกว่านะครับล่างล่างพวกล่างๆเนี่ยผมก็อาจจะให้ภาษีของสนับเก่าดีกว่านะครับแต่ว่าสนับใหม่ถ้าสมมติว่าคุณเจาะเกราะมากพอแล้วก็ใช้ซะนะครับอย่างเช่นเรื่องการฟาร์มอะไรพวกเนี้ยนี่นี่เราพูดถึงคะแนนบอสอยู่นะต่อไปนะครับคะแนนของการฟาร์มคะแนนของการฟาร์มผมก็ไม่มีอะไรจะโต้แย้งนะมันก็ต้องเป็นปักเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับถ้าคุณสามารถทำให้มอนมันจบ one hit ได้นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าน่าจะมีหลายคนที่เอ่อไม่จบ one hit นะถ้าคุณไม่จบ one hit คุณก็ไปใช้สนับปาบอลอันเดิมก่อนนะครับแล้วก็เอามิลลิทำ cooldown เยอะใส่ร่วมเข้าไปกินยาลด cooldown เข้าไปนะครับมันก็น่าจะไล่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มีโคโปอีกอันนึงนะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ไม่น่าเกินนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเอ่อแต่ถ้าสามารถทำปักเป้าได้ก็ทำ one hit ปักเป้าให้ได้นะครับกับ Dark Flame มันก็จะฟาร์มสบายขึ้นเยอะนะครับลองไปรีดโต๊ะการ์ดตรงเจาะเกาะอะไรดูนะครับคิดว่าพอมาถึงจุดนี้ทุกคนที่ดูมาน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ่อจะต้องหาค่านี้จากไหนค่านี้จากไหนค่านี้จากไหนนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง war ถ้าเรื่อง war เนี่ยเอ่อผมคงรู้สึกว่า ปักเป้าภาษีดีสุด นะครับปักเป้าภาษีดีสุดเพราะว่าเอ่อเรื่องของการ movement เอยใดๆเอยนะครับเราจะใช้สนับเดิมมันปาแรงก็จริงแต่ว่า มันติด หลายๆอย่างมันติดหลายๆอย่างนะครับที่แบบว่ายืนไล่เอยจังหวะปานานเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปักเป้ามันคือแบบมันไม่แรงก็จริงแต่มันน่ารำคาญนะคุณนึกออกปะการที่แบบว่าเราปาแบบปะปัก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 มันน่ารำคาญมากเลยนะเออดังนั้นผมก็จะให้ภาษีปักเป้าดีกว่าแต่ถ้าเราพูดถึง position ของเอ่อกิลที่เขาต้องการให้ shura เนี่ย ต่อย สุลต่านทิ้ง อะไรอย่างนั้น เราก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับ shura นะครับก็ไปใช้สนับอาชูแล้วก็เซต magic ที่ผมบอกแต่ถ้าสำหรับผมผมก็ อยู่ในกิลที่เขาค่อนข้างแข็งอะเออไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ากูเก่งอะไรอย่างงี้นะคือเขาค่อนข้างแข็งอยู่แล้วแล้ว บทบาทของเรามันมันไม่ใช่การต่อยต่านนึกออกปะคือต่านเนี่ยเราก็เราก็ต่อยเขาไม่ลงต่านที่เราเจอคือเราต่อยเขาไม่ลงดังนั้นแบบการต่อยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของผมครับผมเอาเวลาที่ผมจะต่อยต่านถ้าผมต้องต่อยนะถ้าผมจะเอาเวลาที่ผมต้องต่อยต่านแล้วมันไม่ตายผมไปต่อยพระข้างหลังดีกว่าเออนึกออกปะต่านอะต่อยปุ๊บแม่งตายสองวิพระชุบพระชุบเดินพระชุบเราต้องลำบับไหมไม่ต้องชุบมาปุ๊บแม่งยืนหวดปัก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 ต่อกว่าจะเอาลงแต่ละทีแต่ว่าถ้าเป็นผมผมถ้าผมอยู่ใน position ที่ต้องต่อยจริงๆผมอาจจะเลือกต่อยพระ อืมหรือว่าเออถ้าใครมีความจำเป็นที่จะต้องต่อยจริงๆก็คือต่อยพระซะนะครับหรือว่าคุณไปใช้ skill ที่มันแบบ มันขัดใจเขาได้นึกออกป่ะอย่างแบบอืม root อย่างเงี้ย คุณไปใส่พาราคุณรู้ว่าพาราจะตีคุณคุณก็กด root จับแม่งไปเลยแปดวิดีกว่าไม่ต้องต่อยพอจะแปดวิปุ๊บต่อยแม่งปุ๊บเลือดมันน้อยมันอาจจะต้องไปหาที่ปงที่ปั๊มหลบอะไรของมันอีกแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมอยู่ในกิลด์ที่ ทุกคนแม่งแบบ เก่งเก่งแบบเก่งแล้วผมแทบจะไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะมากผมแบบ เขาถ้าเขาให้ผมไปต่อยตานผมก็ผมก็คงต่อยแต่ว่าผมก็คงบอกตรงๆว่ามันต่อยไม่ตาย เออเขาก็คงจะให้ผมไปทำอย่างอื่นที่มันที่มันดีกว่าการต่อยต่อยตานโดยที่ผมแบบเสียมานาสิบวิฟรีๆผมไปยืนปาบอลแนวกลางไหมแนวหลังคนที่เขาไม่แข็งไหมกับการที่แบบมาโฟกัสตานเอออะไรอย่างนี้นะครับมันก็มันก็อยู่ที่ว่า position ของคุณนะตอนนั้นต้องต้องทำอะไรอะฮะเออส่วนใครที่รู้สึกว่า ผมยัง ค้นคว้า หาดาวของตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็เอ่อกดติดตามนะครับแล้วก็ แท็กเพื่อนมาดูกันบ้างนะอย่าอย่าอย่าดูกันแค่หมู่เรานะครับพยายามให้shura มันกลายเป็นวงกว้างนะครับช่วงนี้ผมก็เอ่อเริ่มปรับเวลาการนอนแล้วก็การ stream ได้แล้วนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ก็ตีสี่สิบหกนะถ้ามองเวลาซ้ายบน <laughs> ใครจะเติมเงินก็อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up แล้วกันนะฮะแล้วก็เอ่อถ้าใครที่ นึกไม่ออกจริงๆว่าจะเล่นอะไรอ่ะผมแบบ ผมต้องโดนกดดันมาแบบนี้หรือว่าผมแบบมีสายของแบบนี้แบบเฟืองแบบนี้อ่ะมันไปแบบพี่ๆบอกไม่ได้อะไรเงี้ยเรามาคุยกันเรามาคุยกันในไลน์นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมาประมาณแบบ บ่ายสองบ่ายสามถึงสี่โมงแล้วก็อยู่เรื่อยๆนะครับก็มีพาลงดันลงอะไรด้วยนะนึกไม่ออกจริงๆก็มาปรึกษากันได้นะลองมาเวทความคิดกันดูว่า เออไอพวก monk ขี้เกียจทั้งหลายพวกนี้มึงกูทำไงดีวะกูแบบนึกไม่ออกเลยอย่างตอนนี้คือผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยกูไม่มีกูมีเฟืองแบบเฟืองอาชีพอื่นแล้วกูไม่มีเฟืองเลยกูทำไงดีวะเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องรอต่อไปนะครับตอนนี้ก็ ค่อยๆฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับบอสก็ล่าง่ายขึ้นแล้วอย่าไปซีเรียสมาก พี วี อี นะครับไปซีเรียสกับ พี วี พี ดีกว่าความสนุกมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นกับ พี วี พี นะครับดังนั้นก็ ใส่ใจใน พี วี พี มากขึ้นมากกว่า พี วี อี นะครับแล้วความสนุกของคุณมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้ารู้สึกว่า ผมจะทิ้งท้ายแบบนี้แล้วกันถ้ารู้สึกว่า สู้ต่านไม่ได้นะก็ไม่ต้องสู้ไปสู้กับคนที่เขาไม่ใช่ต่านนะครับสู้กับคนที่เขารู้สึกว่าเข้าระดับแรกๆกับเราแล้วเราจะมีความสุขนะครับแต่คุณเปิดหน้า ranking มาปุ๊บคุณเห็นคนที่แบบโอ้โห สี่แสนแปด แล้วกูอยู่เท่าไหร่สองแสนหกกูจะสู้ยังไงวะกูจะตามมันยังไงโอ้คุณจะไปคิดยังไงคุณไปคุณไปหาช่วง timing ที่ต่านเขานอนแล้วแล้วคุณก็เจอแต่คนที่มันแบบ cap ไล่ๆกันแล้วคุณสู้เขาได้อะเออเล่นแบบนั้นเล่นแบบนั้นถ้าคุณจะล่าบอสนะแต่ถ้ากับ guild war เงี้ยคุณก็ไปอยู่กิลที่แบบระดับกลางๆคุณไม่ต้องอยู่กิลระดับสูงมากคุณก็จะไม่ต้องกดดันตัวเองคุณก็ไปเล่นกิลระดับกลางเจอกิลระดับกลางเอ้ย have fun เชื่อผมแล้วชีวิตจะดีนะครับเจอกันเอ่อวันพรุ่งนี้นะผมน่าจะลงคลิปเลยนะไม่ได้ตัดอะไรเลยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะแต่ว่าอาจจะใส่ sound effect ให้นิดนึง เจอกันนะครับอย่าลืมเติมเงินไปดูบิลแล้วกันเอองงๆหน่อยแต่ว่า สงสัยอะไรก็มาถามในไลน์แล้วกัน ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วนะถ้าขาดอะไรก็มาบอกแล้วกันเดี๋ยวทำเพิ่มให้ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ